บนโซเชียลแชร์เตือนว่าอย่าใช้น้ำยาฟอกขาวผสมกับน้ำยาล้างห้องน้ำอาจทำให้เกิดก๊าซอันตรายทำให้หมดสติจนถึงตายได้หืมชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับคำเตือนห้ามผสมน้ำยาฟอกขาวกับน้ำยาล้างห้องน้ำนี่จริงเหรอครับ
เป็นไปได้จริงครับ ในต่างประเทศก็มีตัวอย่าง เพราะว่าน้ำยาฟอกขาวเนี่ยถ้าทางเคมีเขาเรียกโซเดียมไฮโปคลอไรต์ซึ่งจริงมันก็คือแก๊สคลอรีนที่ถูกจับอยู่ในสารละลายที่เป็นด่าง ทีนี้พอมันไปผสมกับอะไรอย่างอื่นที่เป็นกรดเนี่ยมันก็จะปลดปล่อยแก๊สคลอรีนออกมา ซึ่งคลอรีนเนี่ยเป็นแก๊สพิษ แล้วก็ถ้าสูดเข้าไปก็จะทำให้เกิดการระคายเคือง อาจจะถึงตายได้ จะทำให้ปอดบวมน้ำ การรักษาก็ไม่มียาเฉพาะ ก็คือเขาก็ต้องรักษาตามอาการ
เมื่อสองสารผสมกันเกิดเป็นสารใหม่ที่อันตราย
จากเดิมเนี่ยมันอยู่ในน้ำ ถ้าเราไม่จับดื่มก็คงไม่เป็นไร แต่ว่าพอมันอยู่ในอากาศเนี่ยหลีกเลี่ยงยากแล้ว อันนี้จะเป็นตัวอย่างของคลอรีนที่เขาอัดไว้ใต้ความดันเก็บอยู่ในหลอดไอสีเขียวปนเหลืองเนี่ยก็คือคลอรีนในสภาพที่เป็นแก๊ส อันนี้ผมแช่ไว้ในน้ำเพื่อความปลอดภัยนะเผื่อความดันมันเพิ่มหลอดมันแตกอะไรขึ้นมาเนี่ยคลอรีนที่หลุดรอดออกมามันก็จะถูกจับไว้ด้วยน้ำ
บางคนคิดว่าสองสารที่มีพลังทำความสะอาดสูงเอามาผสมกันประสิทธิภาพจะยิ่งสูงขึ้น
ตั้งใจคิดว่าจับสองตัวนี้มาผสมกันเราก็จะได้สูตรน้ำยาใหม่ที่ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคไปพร้อมกันแต่หารู้ไหมว่ามันทำให้เกิดอันตรายใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่าคิดสูตรเองอันตราย
หรือบางกรณีเกิดขึ้นโดยบังเอิญ
อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจอาจจะล้างห้องน้ำอยู่แล้วก็เปิดขวดน้ำยาฟอกขาวทิ้งไว้บังเอิญทำหกมาเจอกันหรืออีกกรณีหนึ่งเขาเทอย่างหนึ่งทิ้งลงท่อน้ำแล้วก็เทอย่างตามไปแล้วมันก็ไปเจอกันในท่อน้ำแล้วก็ปล่อยให้แก๊สนี่ออกมามันก็เข้ามาอบอวนอยู่ในห้องน้ำเนี่ยนะหรือบางทีเราชะโงกหน้าเข้าไปพอเทปุ๊บมันปุ๊บขึ้นมาทีเดียวเราไม่ทันตั้งตัวเนาะสูดไอเข้าไปลึกๆแค่เฮือกสองเฮือกเนี่ยก็ก่อให้เกิดความเสียหายเยอะละ
อาจารย์ย้ำว่าการผสมสารเคมีใดๆต้องระวังให้มาก
จะใช้อะไรก็ตามอ่านฉลากแล้วก็อย่าใช้นอกเหนือจากที่ระบุในฉลากมันอาจจะไม่ได้รวมกันลอกมาดีผมนึกถึงสถานการณ์ที่เราล้างห้องน้ำเสร็จคือไม่ใช่ราดราดน้ำยาล้างห้องน้ำไปเสร็จเราก็ยังถูไม่ทันแห้งเลยก็เอาไฮโปคลอไรต์ราดตามอันนี้อันตราย
แม้ตัวอักษรบนภาชนะอาจจะดูเล็กไปหน่อยแต่ยังไงการใส่ใจพยายามอ่านฉลากก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญ
ก็ผมก็ใช้ตามฉลากฉลากว่าไงก็ว่างั้น
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนอาจารย์ทำการทดลองให้เราดูกันชัดๆเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่ต้องไปลองเองและระวังมากขึ้น
ผมจะทำให้ดูว่าพอผสมน้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยาฟอกขาวแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมียังไง
ย้ำนะครับว่าห้ามทำการทดลองเองเด็ดขาด
พอ พี เอช มันเปลี่ยนมันก็จะเกิดแก๊สคลอรีนซึ่งแก๊สคลอรีนเนี่ยเรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่ามันจะเป็นควันสีเขียวๆแล้วก็มันหนักกว่าอากาศเพราะนั้นสมมติเราผสมกันในขวดเนี่ยไอ้แก๊สคลอรีนก็จะขังอยู่ในขวดเราก็จะแสดงให้เห็นฤทธิ์การทำลายล้างของแก๊สคลอรีนนิดหนึ่งก็คือผมจะลองเอาดอกไม้ใส่เข้าไปดูก็เปรียบดอกไม้เหมือนกันเนื้อเยื่อของคนนั่นแหละ
ผลที่ได้เราเห็นการฟอกสีของดอกไม้
นะถ้าดอกไม้เจอคลอรีนมันเหี่ยวมันถูกทำลายเวลาคนสูดแก๊สคลอรีนเข้าไปก็เป็นอย่างนั้นละ
เมื่อเห็นอานุภาพของก๊าซอันตรายเหล่านี้แล้ว จึงต้องระวังให้มาก
สารอะไรก็ตามที่เป็นกรดน้ำส้มสายชูน้ำมะนาวพวกนี้พอเติมเข้าไปในโซเดียมไฮโปคลอไรต์มันก็ทำให้เกิดแก๊สคลอรีนได้ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าความเป็นกรดของน้ำส้มสายชูน้ำมะนาวเนี่ยมันต่ำกว่าไอ้เจ้าน้ำยาล้างห้องน้ำเยอะ
ทั้งนี้หากพลาดพลั้งเกิดสองสารนี้ผสมกันขึ้นมาจริงๆ
คลอรีนนี่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันมีกลิ่นที่เหม็นฉุนระคายเคืองชัดเจนนะนะสามัญสำนึกของคนเนี่ยเราก็ต้องวิ่งหนีอยู่แล้วล่ะถ้าเวลาเจอแก๊สพิษก็คือเราต้องออกมาอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเททางที่ดีก็คือควรจะไปพบแพทย์แหละทีนี้ถ้าอยู่ตัวคนเดียวแล้วน็อกอันนี้ก็ลำบากหน่อยละแต่ว่าถ้าเกิดมีคนพบเห็นเหตุการณ์ก็ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะว่าเข้าไปแล้วตัวเองปลอดภัยหรือเปล่าคือไม่ใช่แบบเห็นคนสลบอยู่แล้วอยู่ๆเราเดินเข้าไปช่วยเหลือเขากรณีนี้ก็อาจจะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำสองได้คลอรีนเนี่ยไม่ติดไฟนั่นก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเข้าไปแล้วจะเกิดประกายไฟหรืออะไร
อาจารย์มีคำเตือนการใช้สารเคมีต่างๆดังนี้
หลีกเลี่ยงทุกประการที่จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าสารเคมีเหล่านั้นเป็นของที่กินได้ถ้าไปแบ่งใส่ขวดน้ำอย่างเงี้ยคนไม่รู้มาหยิบกินเข้าไปก็เกิดอันตรายสิ่งที่ผมแนะนำจริงก็คือทุกอย่างนะรักษาภาชนะดั้งเดิมของเขาไว้อย่าพยายามไปถ่ายไปบรรจุใส่อย่างอื่นเพราะว่าข้อมูลสำคัญทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่บนฉลากแล้วก็อ่านฉลากก่อนใช้ใช้ให้ถูกวิธีตามนั้นอย่าไปพลิกแพลงสูตรอย่าไปผสมเองมันอาจจะเกิดอะไรที่คาดไม่ถึงได้
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
จริงครับแชร์ต่อได้ครับจะได้ระวังกันไว้
ก่อนใช้สารเคมีหรือสิ่งใดต้องศึกษาให้เข้าใจถึงประโยชน์และโทษเสมอนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ การแชร์ข้อมูลอะไรที่ผิดๆ อาจจะส่งผลร้ายต่อสังคมได้อย่างมากมายมหาศาลครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม